ให้เสียงภาษาไทยโดย NirunTv ยูบิซอฟต์ เรื่องราวของ HyperScape บาซิลิส แกเป็นใคร
ข้าคือ The Alpha และ The Omega แห่ง Hyperscape
โอเค ว่าไปซิ
ชิ้นส่วนของข้าสูญหาย ช่วยข้าหาพวกมัน และเราจะถือครองอำนาจไปด้วยกัน
เฮ้ย กันให้หน่อยอ่าจัดให้ ดีงามอยู่หัวชูตอนนี้ก็เข้าไปในห้องนิรภัย นั่นต้องใช้เวลาเจาะสักพักเลยนะ มากกว่าที่เรามี นายไปขวางพวกมันได้ไหมล่ะ เชื่อมือได้เลย มันขวางได้ไม่นานหรอกรีบเลยดีกว่านะ นั่นมันอะไรอ่ะ อำนาจไง HyperScape เล่นฟรีได้แล้วที่ Uplay